สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีครับส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับกับบรรยากาศของต้นเดือนธันวานะวันนี้พาชมตู้ลำโพงที่หลายท่านบอกเราเป็นตู้ที่ยอดฮิต และก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็ถือว่าเป็นตู้ที่ถือว่าขายดิบขายดีสำหรับช่วงนี้นะกับโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีนะครับ ที่บรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้ พาชมตู้ลำโพงเทอร์โบ สิบแปด นิ้ว ดอก ไอ โฟร์ เอส นะครับ วันนี้โครงหล่อ แล้วก็ตู้แผ่นดินไหว สิบแปด นิ้ว ดอก ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อไม้อัดตราภูเขาทั้งหมด ยี่สิบ มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กเรามาดูกันว่า สอง รุ่นนี้นะครับ ความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ราคาจะต่างกันขนาดไหน เรามาชมกันและความรู้จักกับเจ้า สอง ตู้นี้นะฮะ เริ่มต้นที่ตู้ซับเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะฮะตัวนี้นะครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดไม้อัดตราภูเขา ยี่สิบ มิลนะตัวนี้ นี่เรามาดูตัวนี้ครับ นี่เป็นดอก ไอ โฟร์ เอส นี่ครับดอกที่ลูกค้าเรียกว่ายอดฮิตตัวนี้ครับยอดฮิต วันนี้เยอะครับวันนี้ นะครับตู้ซับเบสวันนี้ก็น่าจะประมาณอ่ายี่สิบ ยี่สิบสี่สามสิบสอง สามสิบหกใบครับซับเบสเทอร์โบวันนี้สามสิบหกใบแล้วก็แผ่นดินไหวก็ทั้งหมดประมาณอ่ายี่สิบแปดใบนะวันนี้ เพราะแปดคูณแปดหลายชุดนะวันนี้ประมาณสี่ชุดใช่ไหม แปดคูณแปดสี่ชุดก็กี่ใบแล้วสิบหก สิบสามสิบสองใบใช่ไหมวันนี้โอ้ครับสามสิบสองใบวันนี้เนี่ยครับ ให้ลูกค้าชมความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของการเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาครับเราเริ่มไปดูว่าชุดนี้ไปไหนบ้างชุดนี้ไปที่จังหวัดไหนบ้างอ่ะเริ่มต้นที่ชุดนี้ก่อนครับมาดูที่เจ้าตัวนี้ก่อน ซับเบสเทอร์โบสิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้ นะครับราคาอยู่ที่ใบละพร้อมดอกนะพร้อมดอก นะราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทตู้ซับเบสเทอร์โบตัวนี้นะครับ ห้าพันสามร้อย ตัวนี้เป็นรอยกระดาษนะไม่ใช่รอยถลอกนี่ รอยกระดาษนี่ไม่ใช่แกะออกกระดาษมันติดมา เดี๋ยว ห้าพันสามร้อย บาทครับตู้ซับเบสเทอร์โบดอก ไอ โฟร์ เอส ตัวนี้โครงหล่อเนี่ยนี่ เนี่ยโครงหล่อ เดี๋ยวเปิดดอกให้พี่หน่อยนะดอกนึงนะโชว์ดอกสักดอกดอกหน่อย เนี่ยตัวนี้ไว้สี่นิ้วครับไว้สี่นิ้ว อยากให้ลองดูครับงานกระเดื่องงานดนตรีสดอยากให้ลองดูนะครับ ในราคานี้ส่วนดอกเฉยๆก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท นี่น็อตที่ใช้เราใช้น็อตตัวนี้ครับจะได้นี่ความทนทานเนี่ย ตัวนี้โอ้โหนี่ต้องใช้น็อตสันไทย ขันไม้ชนิดพิเศษครับ ถ้าน็อตเกลียวเฉยๆเอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ขาดเลยครับขาดเลย แต่ที่เราใช้น็อตสันไทยตัวนี้ไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยขาดนะครับตัวนี้ ยังคงทนมา สี่ห้า ปีก็ยังอยู่กับตัวนี้ เท่าที่ใช้มานะตัวนี้บนรถแห่ก็ใช้น็อตตัวนี้นะครับขัน นะครับรถแห่ยี่สิบเอ็ดนิ้ว อัดแบบละห่ำละห่ำบ้าละห่ำนะ <laughs> ป้าตองว่าตัวนี้นะ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ นี่ครับตู้ซับเบสเทอร์โบไม้อัดตราภูเขาความเป็นตะแกรงเหล็กสีระเบิดเนี่ยครับ นี่นะครับ ซับเบสเทอร์โบ ดูเนื้องานครับดูเนื้องานนี่ครับ ดูดอกลำโพงครับ เราดามทุกจุดนะดามทุกจุดนะครับดามทุกจุด มาดูที่เจ้าแผ่นดินไหวคราวนี้ครับเจ้าแผ่นดินไหวก็จะมีทุกใบเราจะมีไม้เนี่ยไม้สลับวางรองตู้ครับรองตู้ กันเลื่อนกันกระแทก อย่าไม่ไม่ไม่ให้โดนกับเนื้อไม้ ส่วนเจ้าแผ่นดินไหวครับอาจารย์ดีมแผ่นดินไหวตัวนี้ครับเป็นดอกอะไรครับแผ่นดินไหว
ไอโฟร์เอสครับผม
ดอก ไอ โฟร์ เอส มันทำ ไอ โฟร์ เอส นะนี่นี่ ไอ โฟร์ เอส เหมือนกันครับนี่ โอ้วันนี้เราเพิ่มพิเศษตัวนี้นะ
ครับ
นี่ครับเป็นโดนัทใช่ไหมนี่
ครับขอบโดนัท
นี่เป็นขอบโดนัทครับเพื่อไม่ให้มันแตกมานะครับนี่โอ้โหนี่ครับ แผ่นดินไหวตัวนี้นะครับสิบแปดนิ้วเหมือนกันนะครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดไม่อัตราภูเขายี่สิบมิลตัวนี้ตู้เปล่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะ พร้อมดอกก็ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทจะแพงกว่าเทอร์โบอยู่ประมาณเก้าสิบ บาทนะเพราะว่าใช้ไม้เยอะกว่าปกติต้องแพงกว่านี้นะแต่ว่าช่วงนี้อยู่ในโปรโมชั่นก่อน ราคาเรายังไม่ขยับตัวนี้ครับ ราคาเรายังไม่ขยับเพราะยังอยู่ในโปรโมชั่นก่อนนี้นะ นี่นะครับ นี่ครับดูให้จบนะตัวนี้ครับ เทอร์โบปะทะแผ่นดินไหว มาดูที่ดอกลำโพงครับคราวนี้นี่ครับดูเสร็จแล้วเนี่ยดูสัดส่วนนะครับขนาดสัดส่วน อ่ะเอาตลับเมตรมาวัดนะตลับเมตรนะตลับเมตรวัดวัดที่ตู้วัดพร้อมกับอ่าเลยนะ มาดูดอกนี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่ดอก นี่ครับดูโอ้โหหน้าผ้านี้เพิ่มพิเศษนี่ครับหน้าผ้าแล้วหมวกนี้จะหมวกพิเศษตัวนี้ครับนี่ เราใช้หมวกตัวนี้ครับนี่รุ่น นี่ครับ ไอ ดี Circuit ตัวนี้ครับ เดี๋ยวดูขอบตัวนี้ครับขอบลำโพงเป็นขอบโดนัทนี่เพื่อความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่น นะครับเพื่อไม่ให้มันแตกนี่ใช้ขอบโดนัทนะครับนะ ครับราคาเดิม สองพันห้าร้อย บาทตัวนี้ครับนี่ ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบตัวนี้ครับนี่ มาดูเนื้องานข้างในครับนี่ spider ครับตัว spider มีน็อตขันครับนี่ขัน spider มีน็อตขัน ไว้สี่นิ้วตัวนี้ครับไว้สี่นิ้ว นะครับเนื้อเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับนี่อยากให้ลองดูครับอยากให้ลองดูอ่ะมามาดูหน่อย เอาเอาวัดให้พี่หน่อย เอาลำโพงขาดไหมเอาไม่ขาดนะไม่ขาดนะแต่ละเม็ดวัดนะไม่ขาดนะ โอเคนะ
ครับ
ไม่ขาดนะ
ครับ
โอเคอ่ะ <laughs> มาตรฐานมาตรฐาน <laughs> อ่ะอ่ะตลับเม็ดวัดนี้สิ มาดู ขาดไหม
ไม่ครับ
ไม่ขาดนะหนึ่งเซน <laughs> โอ้ไร้สาระมาเลยวันนี้ต้องให้อาจารย์มีอ่ะมาดูยกยกดอกให้พี่หน่อย ดูเนื้อภาพเนื้อภาพดูดูเนื้อภาพนี่ครับโอ้โหครับดูเนื้อผ้า นี่ครับ เนื้อผ้าบอกเลยว่าคุณภาพตัวนี้ครับคุณภาพ ไว้สี่นิ้วขอบโดนัทนะนี่ ราคายังไม่ขยับขึ้นนะยังสองพันห้าร้อยบาทอยู่นะตัวนี้นะ เนี่ยมาดูมาดูข้างหลังดู spider เนี่ยข้างในดูขึ้นนี่ ดูตรงนี้ที่ขันนะตัวนี้ เนี่ยนี่เราใช้นี่คลิปนี่เนี่ย เพื่อแข็งแรงทนทานนี่นะ แรงทนทานแล้วดู spider spider กับเนี่ย spider spider โครงสร้างก็เป็นนี่ครับ มีที่ล็อกนะล็อก spider นะไม่มันหลุดนี่นะครับนี่ แล้วก็ spider แข็งครับนี่แข็งแข็งแรงทนทานเพื่อความยืดหยุ่นเลยนะ แล้วก็ทุกดอกเราจะมีรหัสนะทุกดอกจะมีรหัสรหัสดอกนี่เลยนะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยนี่ ไอ ดี สิบแปดนี่ครับสิ สี่ ไอ โฟร์ เอส หนึ่งห้าสี่เก้า จะมีรหัสทุกดอกนะเราจะได้ว่าดอกตัวนี้ซื้อไปประมาณนานเท่าไหร่จะมีรหัสว่าเพราะดอกจะไม่มีครั้งสต็อกนะคือไปมาไปมาไปมาผลิตมาผลิตมาขายผลิตมาขายประมาณนี้นะเนี่ยตัวนี้ก็อีกตัวนี้ก็สี่คูณสี่ตัวนี้ไปพัทลุง นะครับแล้วก็ตัวชุดนี้สี่คูณสี่ ตัวนี้ก็พี่น้องทางนครราชสีมานะครับ แล้วก็ สี่คูณสี่ชุดนี้น่าจะไปที่มุกดาหารนะชุดนี้กำลังประกอบเนี่ยแล้วก็สองคูณสองชุด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะ ชุดนี้ก็ไปที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็เส้นที่แปดคูณแปดนะจะไปแถวสงขลาหรือพัทลุงเนี่ย พัทลุงน่าจะมีสองชุดนะแปดคูณแปดนะอ่ะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรดีทีเด็ดนะครับตู้แผ่นดินไหว พร้อมดอก ราคาอยู่ที่สองอา ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ตู้เปล่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้นะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันก็จะมีอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมก็คืออุปกรณ์ที่เราเพิ่มมาทำไมราคามันมันขยับขึ้นมานิดนึงหรือว่าขยับลงนิดนึงก็อยู่ที่สเปคคอนอุปกรณ์ต่างๆที่ล้อน็อตอะไรต่างๆที่เรามาใช้เป็นตัวแปรสำคัญนะครับในการใช้วัตถุดิบในการประกอบตู้ลำโพงนะฮะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับเทอร์โบ แล้วก็แผ่นดินไหว แล้วแต่ความชื่นชอบแต่ละท่านนะครับนี้เทอร์โบก็อีกแนวเสียงหนึ่ง นะความ ความที่เราชื่นชอบนะครับเรามีเทอร์โบอยู่แล้วเราก็ต้องซื้อเทอร์โบเพิ่มแล้วมีแผ่นดินไหวก็ต้องซื้อแผ่นดินไหวเพิ่มตัวนี้นะครับนี่นะฮะ ราคาต่างกันอยู่แค่เก้าสิบบาท เดี๋ยวมาดูครับมาดูว่าทำไมราคาเจ้าเทอร์โบกับแผ่นดินไหวทำไมราคาแผ่นดินไหวแพงกว่าเพราะมันใช้ไม้เยอะกว่าใช่ไหมอาจารย์ดิม
ครับผม
ใช้ไม้เยอะกว่านะ
เยอะกว่าครับ
เยอะกว่าครับแต่ไม้เหมือนกันนะ
ครับ
นี่อ่ะมาดูขนาดดูขนาดมาตลับเมตรมาตลับเมตรมา มาวัดเทอร์โบครับวัดเทอร์โบ นี่ครับมาวัดดูครับเทอร์โบ เทอร์โบพร้อมดอกตัวนี้ครับ ห้าพันสามร้อย บาทดอก ไอ โฟร์ เอส ตัวนี้ครับนี่ โอ้นี่ครับดอกตัวนี้บอกได้ว่าเด็ดครับเลยอยากให้ลองดูครับตัวนี้ครับ เดี๋ยว เพราะไปลองดูข้างละข้างละแปดใบเนาะกระเดื่องเนาะตู้กระเดื่องแรงมากครับข้างละแปดใบ เอามาดูมาดูมาดูความสูงก่อนความสูงตู้ลำโพงเอาความสูงจากพื้นนะเดี๋ยวเราวัดความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ อาจากพื้นขึ้นมาก่อน หรือเอาไว้ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ เท่าไหร่ แปดสิบ สูงแปดสิบ ลึกเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าไหมลึก ลึกลึกลึกวัดความลึกหน่อย นี่ลึกลึกนี่เขาเรียกลึกไปนี่ลึกลึก ความลึกนะ เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามครับลึกเจ็ดสิบสาม นะครับสูงแปดสิบลึกเจ็ดสิบสามกว้างเท่าไหร่ กว้างวัดตอนนี้กว้างเออกว้างมา หกสิบครับกว้างหกสิบลึกเจ็ดสิบสามสูงแปดสิบนะเทอร์โบนะมาดูแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเอาเอานอนแผ่นดินไหวนอนสักใบหน่อย นอนนอนดูครับมาดูมาดูแผ่นดินไหวครับวันนี้ นอนตู้ลงนอนตู้ลงนี่นะดูครับดูไม้ครับนี่โอ้โหเนี่ย ใช้ไม้คุณภาพมันไม่อัตราภูเขาเอามาดูวัดดูวัดดูเอาหันหน้าหันหน้ามา หันหน้าตู้มาหันหน้าตู้มา ด้านหน้าฝั่งนู้นหรือด้านหลัง เอาด้านหน้าอยู่ด้านฝั่งนู้นนี่ด้านหลัง อ่ะหมุนครับหมุนมาครับนี่นะโอเคนะนี่นะแผ่นดินไหวนะ มาดูความสูงครับความสูงอ่ะวัดความสูงขึ้นมาจากพื้นขึ้นมา วัดความสูงวัดความสูง มาดูมาดูความสูงนะครับวันนี้ นี่ครับความสูงนะครับ ความสูงความสูง ห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะ อ่ะ ถ้าถ้าถ้ารวมรวมพื้นด้วยก็ห้าสิบแปดนะรวมรวมพื้นตีนตู้นะเอามาดูความยาวความยาวความกว้างเนี่ยความกว้างเนี่ยยาวไปนี่ ทีนี้เดียวไปลึก แปดสิบสี่ใช่ไหม อ่าแปดสิบสี่เซนติเมตรนะเอามาดูความลึกความลึกครับความลึกของตู้ ลึกอยู่แปดสิบนะลึกแปดสิบ กว้างแปดสิบสี่สูงเท่าไหร่ ไม่แน่ใจวัดดูอีกเอาไม่แน่ใจวัดดูอีก
เจ็ดสิบได้เจ็ดสิบแปด
อ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบอะไร
ห้าสิบห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดนะ ตรงนะ
ครับผม
ห้าสิบแปดนะโอเคนะครับห้าสิบแปด แปดสิบสี่ลึกแปดสิบนะสำหรับเจ้าแผ่นดินไหวตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ดูดูดูฝาหน่อยที่เราปิดเนี่ย ดูดูครับดูฝาเนี่ยดูไม้ดูเนื้อไม้ครับเนี่ย นี่ดูเนื้อไม้ครับเนี่ย นี่ไม่อัดเต็มเลยอ่ะนี่ครับปิดดอกนะ ขันหมดแล้วนะใส่ใส่สายแล้วนะ
ใส่สายเรียบร้อยครับ
เอาดูดูปิดฝาเนี่ยปิดฝา เขาถามว่าตรงนี้เอาไว้ทำอะไรตรงดูหน่อยตรงแหลมนี่เอาไว้รีดเสียงนะให้มันออกออกด้านข้างนะออกมา
ครับ
รีดมันมันจะมากระแทกตรงนี้นะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าอกไก่แต่สมัยนี้มันเรียกว่าอกอกเป็ด
ครับ
<laughs> อันนี้เรียกว่าอกอะไรนี่อกหมู <laughs> อ่านี่มันจะมาที่ตรงนี้นะมากระแทกตรงนี้แล้วก็จะออกตรงนี้ด้านข้างซ้ายขวานี่นะเพื่อให้เสียงออกไวใช่ไหมตัวนี้หน้าที่ของปัดตัวนี้นะ
ใช่ครับนี่ครับ ครับ
โอเคนะครับนี่เจ้าแผ่นดินไหวนี่นะ ราคาอ้าวนี่มือ <laughs> เดี๋ยวขอ
กลัวหนี
ขอสลับนะ
กลัวกลัวหนีครับ ก็เลย
พอดีวะโอ้ยนี่แหละเป็ดมันชอบกัดครับเป็ดชอบกัดตัวนี้
กลัวหนีมือครับ
โอเคนะตัวนี้นะแผ่นดินไหวครับนะที่มันแพงกว่าคือขนาดมันจะใหญ่กว่าใหญ่กว่าเทอร์โบ นะครับ ขนาดเกือบเท่ากันหมดแต่ว่าความยาวเนี่ยลึกกว่าแปดสิบเซนติเมตรนะแปดสิบเซนติเมตรความลึก นะตัวนี้ก็คือใช้ไม้เยอะกว่ากันนิดนึงแต่เราขายราคานิดเดียวนะนะครับนี้ ตู้พร้อมดอกเทอร์โบดอก ไอ โฟร์ เอส ห้าพัน สามร้อย บาท ตู้เทอร์แผ่นดินไหวพร้อมดอก ไอ โฟร์ เอส ไม้อัดตราภูเขาเหมือนกันความเป็นตะแกรงเหล็กสีระเบิดเหมือนกันนะราคาอยู่ที่นะครับ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทต่างกันแค่นี้นะครับอ่ะลูกค้าก็ฝากติดตามดูกันแล้วกันนะครับวันนี้เทอร์โบปะทะแผ่นดินไหวครับพร้อมรู้จักกับเจ้าเทอร์โบแล้วก็แผ่นดินไหววันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีครับอัปเดตวันนี้ต้อนรับนะฮะส่งท้ายเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ